ครู
ครับ
ที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับลูกศิษย์แล้วลูกศิษย์ก็เก่งมากมากขึ้นมากขึ้นจนถึงวันนี้เนี่ยเดี๋ยวท่านผู้มีเกียรติหรือคุณหน่องก็อาจจะเห็นว่า
ครับ
วันนี้ที่บอกว่าเป็นปรากฏการณ์ทางวงดนตรีอีกอย่างหนึ่งว่าณหอประชุมแห่งนี้เนี่ย
ฮะ
วันนี้ที่เป็นคอนเสิร์ตชูเชิดชูเกียรติท่านอาจารย์ชูชาติผมคิดว่า คนดูกับคนเล่นดนตรีเนี่ย เป็นนักดนตรีทั้งหมด
ทั้งนั้นเลย
ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็นี่คืออันที่หนึ่งอันที่สองผมว่าจำนวนของนักดนตรีกับคนดูใกล้เคียงกัน
พูดแล้วใจหายนะ คือพูดตามงานทั่วไปใจหาย แต่ว่าพอพูดถึงขนาดของวงศิษย์ชูชาติพิทักษากร
ใช่
ตกใจ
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 เพราะว่า ดูนะฮะสแตนในปกติแล้วเนี่ยวงดนตรีก็จะอยู่แถวนี้นี่ล้ำมาจากข้างหน้า
ครับ ฮะ นี่ถ้าต่อแคทวอล์กไปได้นี่พี่เจอนักร้องอีกเป็นล้าน
แล้ว ข้าง
ฮะ
หลังเวทีเนี่ยนะ
ครับ
นักดนตรีที่ อยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นพี่เป็นน้องเป็นศิษย์กันทั้งหมดเลยนะครับเจียวจ้าวมากเลยนะฮะต้องไปกำราบว่าเฮ้ยใจเย็นเพราะว่าบางคนไม่เจอกันมาเป็น10
โอ้โห
ปี
เหมือนงานรวมญาติงานคืนสู่เหย้า
ใช่ใช่นะฮะแล้วก็ มีแบบว่าแย่งกันเล่นด้วยนะ
ครับ
อย่างเมื่อกี้ไปไผ่ถามบอกว่ารูทเนี่ยมาเกินต้องตัดออกบ้าง นะเราก็เลยตัดไอ้ตัวเก่งออก
อ๋อ ทำไมอย่างนั้นล่ะครับ
เพราะว่าตัวเก่งแล้วเขาเล่นบ่อยแล้วให้น้องๆได้มีโอกาสได้เล่นได้เชิดชูเกียรติแต่ว่าลูกศิษย์อาจารย์ไม่มีคนไหนไม่เก่ง
แต่ที่ตัดไม่ได้จริงๆคือคนอำนวยเพลง
ครับ ใช่ใช่ใช่นะครับ
เพราะอาจารย์ทำหน้าที่
ก็เรียนเชิญนักดนตรีเลยครับออกมาประจำที่ก่อนนะครับ
ครับ ที่จริงเราสองคนคุยกันเพื่อที่จะได้เตรียมตัว
นะฮะ นี่เอามาเสริมเพราะว่าเพิ่งมาก็มี
อ๋อมีอย่างนั้นนะฮะ
นะมีเพิ่งมาก็มีนะครับ ความจริงเพลงที่จะเล่นกันวันนี้เนี่ยมันเป็นเพลงคลาสสิกที่ไม่ได้ยากมากนักที่จะฟังหรือที่จะเล่นเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยคงจะเป็นบรรยากาศเป็นกันเองที่เราฟังเพลงคลาสสิกที่ไม่ยากนักนะครับแล้วก็ให้น้องๆหรือพี่ๆที่เล่นดนตรีตรงนี้เนี่ยได้มีโอกาสได้เล่นดนตรีแล้วภาคภูมิใจไปกับความเป็นศิลปินแห่งชาติของอาจารย์ชูชาติพิทักษ์สากร
ที่สำคัญคือแบ่งปันความสุขร่วมกันระหว่าง
ครับ
คนเล่นก็มีความสุขที่จะเล่นให้อาจารย์ชูชาติ
ครับ
คนฟังก็มีความสุขที่จะมาร่วมกันแสดงความยินดีต่ออาจารย์ชูชาตินะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับแล้วก็เสียงดนตรีที่